สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้พี่แอดจะมาสอนทำการพับแว่นตานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เท่ๆนะฮะ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้พี่แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแบบนี้ต่อไปนะครับ ไป ไปทำกันเลยนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะฮะ ใบเดียวเลย ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องตัด ไม่ต้องอะไรสักอย่างเลยนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ขั้นตอนแรกก็แบบนี้เลยครับนะฮะ ขึ้นมามุมนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ให้ขึ้นมามุมนี้นะฮะ แนวนอนนะ พับขึ้นมาแบบนี้เลย ทำตามกันได้เลยนะครับ ง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องตัดนะครับ นะฮะ กรีดให้สวย ปุ๊บ ก็จะเป็นในรูปลักษณะ <coughs> แบบนี้เลยนะครับ และให้เราเอาไอ้ตัว โซนสามเหลี่ยมนะฮะ อยู่ด้านหน้านะฮะ อยู่ด้านหน้านะครับ นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราพับมาอีกหนึ่งครั้งครับ เอาเส้น เอาเส้น นี่ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อืม นะฮะ พับขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ อ่า นะครับ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะได้เส้นอยู่กึ่งกลางนะฮะ ทีนี้นะครับ ให้เราเปิดให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เส้นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ มันจะไม่ ไม่ ไม่ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ให้เรานะครับ พับขึ้นมาแบบนี้เลยครับ นี่นะฮะ หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบภูเขาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราพับตัวนี้นะฮะ พับขึ้นมาเลยนะครับ จรดมุมตรงนี้นะครับ นี่นะฮะพับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ อีกหนึ่งทบ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ และพับขึ้นมาอีกหนึ่งทบครับ เป็นสามทบเนาะ นะฮะ พับให้เท่ากันน่าจะได้สวยๆออกมาดูดี นะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กรีดให้สวยเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ไอตัวที่ปลายแหลมๆเป็นสามเหลี่ยมนะ นะ ให้เราพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราพับตัวนี้ลงมาหน่อยนะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียว ไม่นานนะไม่นาน ทั้งสองด้านเลยนะครับ พับลงมาเลย ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะ ทีนี้เราก็จะทำขาแว่นนะฮะ ให้เราพับพลิกมานะฮะ ขาแว่นก็พับมาเลยครับ แบบนี้เลยครับทำทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่านะครับก็ ก็เรียบร้อยแล้วครับนะเสร็จเรียบร้อยครับจะได้ในลักษณะแบบนี้เลยแล้วแต่น้องๆชอบสีเป็นสีดำหรืออะไรก็ จะใช้เป็นสีก็แล้วแต่นะฮะหรือจะใช้เป็นรีไซเคิลเรามาทำดูก่อนนะครับเพื่อความสวยงามเนาะก็ ลักษณะแบบนี้เลยครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่นานครับไม่นานนะฮะวันนี้ ครับวันนี้พี่แอดก็ได้สอนทำเกี่ยวกับแว่นตานะครับง่ายๆไม่ยากนะครับไม่กี่นาทีเสร็จเลยนะฮะใช้กระดาษ เอ สี่ เอ สี่ หนึ่งใบเท่านั้นนะครับไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นเลย พับแบบนี้เลยฮะจะได้แว่นตาแล้วแต่น้องๆจะชอบสีอะไรก็แล้วแต่จินตนาการ ขึ้นมาอีกทีนะครับ ครับตอนนี้พี่แอดก็ได้รีวิวและสอนทำให้น้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดแชร์แจ้งเตือน ให้พี่แอดด้วยนะครับยังไงคราวหน้าพี่แอดจะมาสอนทำอะไรอีกนะฮะติดตามตอนต่อไปครับวันนี้พี่แอด จบการรีวิวและสอนทำเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ